แซลมอนยักษ์
ไหนตอนเด็กใครชอบเล่นตุ๊กตาบ้าง คลิปนี้ที่จัดเต็มกับตุ๊กตารูปร่างแปลกๆที่เหมือนอาหารจริงมา vs กับอาหารจริงมาดูกันว่าใครจะโชคดีโชคร้ายและคลิปนี้ช่วยกันนับด้วยนะครับว่าระหว่างติกับแม่ใครได้อาหารจริงมากกว่ากันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์แล้วก็กดติดตามตดไปไหนละกดติดตามช่องขันติแล้วไปเจอกันนะครับไปดูเลย
เหมือนไหมเหมือนไหมแม่เข้าสู่ช่องขันตินะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนติรอแม่มานานมากแล้วติให้แม่ไปซื้อกับข้าวครับติหิวมากเลยครับทุกคนให้แม่ไปซื้อที่ตลาดสัตว์เลี้ยงก็ไม่รู้ว่าทำไมให้ไปซื้อตลาดสัตว์เลี้ยงมันนานมากเลยเมื่อไหร่แม่จะมานี่
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับ
ได้อะไรมาด้วยนี่
โอ๊ย
ตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงลูก
แม่ที่ให้แม่ไปซื้อไหนขนมมา
ไม่มีลูกแม่
เอ้า
เห็นกระต่ายถูกใจแม่ก็เลยซื้อมาให้ลูก
แม่นี่มันตุ๊กตามันไม่ใช่กระต่าย
ดูสิลูก
อ้ามัน
เห็นไหมลูก
มันมีชีวิตโอ้ยแม่
เห็นไหมลูก
นี่มันมีชีวิตมันเดินได้ด้วยเหรอ แต่ว่าตีหิวแล้วแม่ตีขอกินมันเลยแล้วกันนะ
โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกขันติขันติอย่าเพิ่งนี่ขันติถ้าจะกินแบบเนี้ยเรามาทำ challenge กันดีกว่า
challenge อะไรอะแม่
ตุ๊กตา vs อาหารจริง
โอ้ยน่าสนใจได้งั้นตัวนี้เก็บไว้ก่อนเผื่อแม่จะเลี้ยงนะโอเคแม่งั้นเรามาเริ่มเลยตีหิวละ
เรามาดูเมนูแรกกันดีกว่าอุ้ย
อุ้ยตื่นเต้นแล้วแม่อ่ะแม่เปิดก่อนเลย
แม่ได้อะไรนะ
ขอให้แม่ได้ตุ๊กตา
โอ้กุ้ง้
โอ ยแม่ได้ของจริงเหรอ
กุ้งตัวใหญ่เลยโอ้โหของจริงด้วย
อุ้ย เดี๋ยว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 แม่แม่เดี๋ยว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 
ของจริงขันติ
แม่ นี่มันตุ๊กตาแม่ดูดิเบาแหวง
โอ้ แม่
อุ้ยทุกคนมันเหมือนของจริงมากแล้วดูอุ้ยน่ากินนะดูมีเนื้อดูแบบมีเนื้อสีขาวมีหางมากเลยเป็นตุ๊กตา <laughs> แสดงว่าติได้กุ้งจริงอ่ะ กินไม่ได้ Two T real food จ้า แม่ ในกุ้งอ่ะ
นี่เมนูของขันตินี่
ไหน ว้าว
ได้แล้วนี่
อ้าว อ้าวอ้าวอะไรเนี่ยแม่
กุ้งเป็นไงลูกเป็นไงลูกนี่
มันยังไม่ตายว้าแม่ไม่ได้มันมันไม่ได้แม่มันยังเป็นกุ้งสดเดี๋ยวสงสารน้องไม่เอา
นี่ทุกคนกุ้งเป็นกุ้งเป็นกุ้งเป็น
ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อนแม่ไม่ได้ช่วยน้องช่วยน้องว้าไม่ตายเลยน้องยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะอุ้ยอุ้ยช่วยน้องช่วยน้องมานี่ลูกมานี่เดี๋ยวเขาจะช่วยเองอันนี้เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะ
อืมขันติทำไมไม่กินลูกนี่แม่อุตส่าห์ไปหากุ้งเป็นมาให้แล้วนี่
อุ้ย
เขาเรียกกุ้งเป็นนะลู
ไม่ได้แม่กินไม่ได้มันยังสดอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวติเอาน้องไปปล่อยนะครับทุกคนดูดินี่หรือว่าเอาไปเลี้ยงดีทุกคน
ก
ยังยิงยาวมันก็ไปจุ๊บเย้ติชนะเอาอันนี้แหละอันข้างหน้าจริงนี่แหละขอให้เป็นของจริงที่อร่อยหิวมากแล้วเนี่ย
ยิงเราเราชุบ โอ้แพง จริงของจริงของจริง
เปิดพบกันเลยวันจูชีปั๊บ
อุ้ย
อ้าวปีก
ปีกไก่ของจริง
อันไหนของจริงอ่ะ อันนี้เหรอ
คติคติก็ได้ของจริง
ว้าวแม่มันมีเสียง
มันยังมีชีวิตอยู่คติ
ว้าว ว้าว ฝาครอบทุกคนฝาครอบตก แม่ตีได้เป็นตุ๊กตา กินไม่ได้อ่ะ
ของแม่เป็นของจริง
โอ้โห คนดูสิมันดำปีเลยอ่ะมันยังไหม้อยู่เลยอ่ะ
นี่ของจริงตัวใหญ่
เฮ้ย โอ้ โอ้แม่
ขันติของแม่ของจริงตัวใหญ่ใหญ่โอ้
โอ้ เอ้าถ้าของแม่เป็นตัวใหญ่แบบนั้นของตีก็อ้า ของตีเป็นตุ๊กตาทุกคนดูดิแต่ของตีดูน่ากินกว่านะ
นี่ขันติดูนี่ อืม
เฮ้ย โอ้โหหนังหนังยืดเลยอร่อยไหมแม่
อืมอร่อยนุ่มละมุน
อันนี้ก็นุ่มนะแต่ว่ากินไม่ได้อะ หิวก็หิวทำไมไม่ได้ของจริงเนี่ยอุ้ยทุกคนแม่ติดไปล้างมือ อุ้ย อืม อืม อร่อยมากอืม อืม อย่าบอกใครนะ ยังยิงยาวไปชุบไป
ว่า แพ้แต่แม่ไม่ยอมแม่แพ้แม่ขอแลก้เอาในนะ
ตีชนะ เอ ย แม่แพ้แม่ต้องเลือกไม่ได้สิติเนี่ยเลือกได้เลือกที่เอาอันนี้บ้างเพราะอันนี้โดนตลอดเลยตุ๊กตาเนี่ย one two three go เป็นของจริงอ้าวตาเหรอ
ขันติของแม่ข้าวโพดฝักยาวใหญ่
แม่ข้าวโพดมีเสียง คนดูเหมือนมากเลยอะสีของตีคือแบบน่ากินกว่าด้วยอะแล้วก็มีเปลือกด้วยอันนี้เป็นตุ๊กตาเป็นได้นะคะ
ขันติแม่เนี่ยจะปอกให้ดู
อือหืออือหือ
มันดิบขันติ
สมน้ำได้กินไม่ได้กินแบบดิบๆอ้าแต่อันนี้กินไม่ได้เลย
มันดิบมาก ไม่เป็นไรขันติเดี๋ยวแม่จะใช้พลังไฟนี่โอม
อ๋อ สีฟ้าแต่พลังไฟเนี่ยนะโอ้โอ้ยมีไฟมาได้ไงอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นยังไงอะไหม้หมดแล้วมึงแม่เขาโพดอ่ะ โอ้ ป๊อบคอร์นเฮ้ยป๊อปอัพเอ้อ
ไม่ได นี่ของแม่ วันทูที่
ที่ฟอ
โอ้
ชนะอีกแล้วเอาวันนี้แหละ วัน
ทู
two
ที่
ขอได้ของ
ของจริงสวยมาก
ของจริงที่ไหนแล้วแม่
แต่มันแปลกๆนะขันติโอ้
เฮ้ย นี่มันตุ๊กตา
โห ของปลอม
มันไม่ใช่ไข่มันก็คือไข่มันเป็นเยลลี่ไข่ทุกคนรู้จักมีกระดามาด้วยนะรัก วิ่งแคนดี้ลงไปในกระทะ ว้าโอ้ ไข่แดงแตก ทุกคนดูสิ อี เออ เออ อืมอร่อย
ขันติของแม่อันเล็กแม่ไม่ยอมหรอกแม่จะใช้หลอดนี่แหละเป่า
เป่าทำไมเฮ้ยเฮ้ยแม่
ไง เป็นอะไร
ว้าว ไข่ดาวยักษ์เอาแม่แต่ว่ามันก็เป็นหมอนอยู่ดิ มันเป็นตุ๊กตาอุ้ยแม่อันต่อไปอ่ะ ทำไมมันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรขยับขยับด้วยอ่ะเปิดพร้อมกันเลย one
ทู
two three แม่เปิดก่อน
ที
อ้า แม่ตัวอะไรอ่ะ
หนู
นี่มันตุ๊กตาหนูอะแม่ เฮ้ยถ้าแม่ได้ตุ๊กตาหนู ตีก็ต้อง ได้หนู ตีได้หนู แม่
หนูเป็ด
นี่มันหนูหนูจริงๆเลยอ่ะ หนูหนูหนู
แม่หนูตุ๊กตา
ของตีหนูหนูจริงๆหนูแฮมสเตอร์ ให้เขาเล่นกันเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ว้าวตีให้ลูกตีกินป๊อปคอร์นก่อนอร่อยไหมจ๊ะ ว้าว ยังยิงยาวพอยิงชุบ
โอ้
แม่เป็นอะไรออกแต่คอนอะ เอาอันนี้ ไม่เปลี่ยน ว้าว
ขันติ
นี่มันตุ๊กตาแม่ดูดิโอ้
ขันติขันติได้กระดูกแล้วแม่ล่ะ
ว้าว
นี่ทุกคน
เอ อยาวมาก
แม่กินแล้วนะ
ไม่ได้
แต่ขันติแม่กินไม่ได้นะมันไม่สุกนะ
ก็ใช่อะดิแม่ กลิ่นแรงมากเลยอ่ะนี่แต่ของตีกินได้แหละอ่านี่ไงก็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 
โอ้ ขันติขันติกลายเป็นหมาแล้วขันติมาเดี๋ยวแม่ช่วย
แม่ หนูไม่กินแล้วหนูกินแบบไม่เป็นหมาเลยอ่ะ อันต่อไปยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบชุบอ้าที่แพ้แม่เอาอันไหน
ชุบ แม่ชนะแม่เร็ว แม่เอาวันนี้แหละ
เอา one two three แม่เปิดก่อนเลย
โอ้ขันติ
อ้าวบรอกโคลี
แม่ได้บอกโคลี
โอ้ได้อะไรตุ๊กตาแล้วโอ้บรอกโคลีโอ้ยแม่
โอ้
ดูดิอืมโอ้โหของตีน่าจะเป็นตุ๊กตามันดูนุ่มๆมาแม่
ของแม่มันของแม่สงสัยจะเป็นของจริงอะแต่แม่ลองกัดก่อนนะลูก
อืมเอาเลยตีได้ของปลอม
เฮ้ยขันติแม่มีเสียง
เอาของแม่
ไม่ใช่กล่อง
ตุ๊กตาทุกคนเหมือนมากเหมือนกว่าอันนี้ โอ้โห โอ้โห เขียวมาก
ปกติแม่ว่ากินแค่นี้ก็พอลูกแม่จะทำให้สุกก่อนนะลูก
แม่ก็กำลังรักของก่อนแม่ มาฮนาทรูเซเอ้
วัน โอ
ยชนะ
้
เปลี่ยน one two three
โอ้
เอาเอา ของปลอมตุ๊กตาดอล
โอ้ขันติงั้นแม่ก็เป็นของจริง
เหมือนไวก็ กินไม่ได้อ่ะ
อืม
ของติแต่เป่าอะไรอย่างนี้เลยเดี๋ยว ใหญ่เลยอ่ะแม่หนูหิวหนูอยากกินอ่ะอยากกินหนูอยากกิน
อ๋อนี่อ่านี่นี่แม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อน
ขอบคุณครับแม่หนูจ๋าเยอะ
อืม นี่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 
เป่ายังยังไม่จบไปชนะ ตลอดเลย ขอให้ได้ของจริงที่อร่อยเป็นอาหารที่อร่อยเป็นปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย
คอยได้ของจริงคอยได้ของจริง
one
กุ้งตัวใหญ่ๆ
two three หุย
หมู
ของจริง
หมูเนื้อแดง
อุ้ยขออันไหนของจริงในตุ๊กตาทุกคนแยกไม่ออกเลยอะ popping candy มาด้วยแม่งั้นเดี๋ยวเราลองโรยเนาะแล้วก็กินพร้อมกันแต่จริงๆมันกินไม่ได้มันสดมากเลยอะเออเอ้ยมันใช่อันนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาหรือเปล่า
คอนตี ของแม่เป็นของจริงนะอุ้ยเนื้อของแม่เนื้อดีมากเลยนุ่มๆอื่
อุ้ยแต่อันนั้นมันน่ากินมากเลยอะแดง ของติก็นุ มๆมาอันไหนเนี่ย
ม ฮะ คอนตี้ของแม่เป็นตุ๊กตาอืม
แม่ตุ๊กตา ของจริงไม่สุกด้วยกินไม่ได้อะ one two three
ฮะคอนตี้
แม่ไม่มี
อะไรล่ะ
เอ้าไม่มีเลยแต่ทำไมเป็นจานแดงอะ
วันนี้เชฟมีเมนูมาแนะนำครับนี่ครับซูชิแซลมอน
โอ้ ติได้ของจริง
วันนี้ให้แข่งกันใครกินชนะจะให้แคแซลมอนยักษ์
อุ้ย หมดแล้วฮะ
อื
อืมมันไม่
ม นั่นกินหรือสูบคะ
ผมชนะโอ้ แซลมอนยักษ์
อืมขันติกินไม่ได้ของ
เออ นี่มันตุ๊กตาเนี่ยจ้าเนี่ย โอ้ถ้าแซลมอนหน่วยใหญ่แบบเดียวคนโอ้ยจำตายเลย แม่รอบนี้เขามีกระทะร้อนมาให้เราด้วยอ่ะอาจจะเป็นซูชิสุกี้อ่ะ
แปลกๆนะ
one two three จ้าเอาชนะเอาอันนี้แหละ ไม่เปลี่ยน one two three go ของแม่สุกของติดดิบมาอ๋อแต่ของมีอันนี้ปิ้งนะ
โอ้ขันติของแม่สุกแล้วเดี๋ยวแม่อุ่นให้ร้อนหน่อยนะอืม
อ๋อ แม่มันดูเบาๆนี่มันตุ๊กตา
อืมขันติ
ติดเตรียมเมย์มาทำเลยงั้นเดี๋ยวติทำให้เหมือนของแม่เลยนะเดี๋ยวเราก็จะหั่นให้เป็นท่อนๆแบบแฉกๆแบบนี้แล้วจากนั้นติก็เอาย่างลงไปเลย
ติแม่อยากกินบ้างนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวติจะทำให้แม่นะครับนี่ <laughs> ได้แล้วทุกคนนี่ เหมือนไหมเหมือนไหมแม่
เคี้ยวเดี๋ยวแม่เป็นคนบีบ
ไอศครีมเฮ้ยไอศครีม
นี่ของแม่เดี๋ยวเช็คก่อนว่าของจริงหรือเปล่า
อืม
มันไม่มีความละอายเย็นเลยนะ
โอ้ยติมีไอเย็นโอ้ยโอ้ยดูดิแต่ของแม่ถ้าเป็นของจริงคือน่าอร่อยมากเลยทุกคนนะ
เหมือนมาก อื
อ่าดูนี่
มกินไม่ได้
อืมหวานหอม
อืม
อื มอร่อยมากทุกคนอืม
อืมคันตี้
อืม
อืมนู่นดูยูนิคอร์นนั่นลูกอืมนู่นนู่นนู่นโอ้ขันติเหมือนเลยเหมือนยูนิคอร์นเลยลูก
ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ อ้า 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 อ้าแม่นี่มันอะไรเนี่ย
นี่แหละยูนิคอร์นนี่ลูก
ไม่นี่มันไอติมแม่ทำไมมันเป็นไอยูนิคอร์นได้ไง คลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อน
แล้วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เยอะๆนะ
ได้แกล้งคนแล้วสบายใจอ้า
ยูนิคอร์นยูนิคอร์นแม่มด มด
แม่หมอกติก็แม่หมอ
หมดแล้ว